กินข้าวค่ะ มีกุ้งผัดพริกไทยดำ ไข่เจียว น้ำพริกกะปิ อืม
안 먹어? 왜? 이거 먹었어?
อื ม
귀, 귀.
맛있어. 음.
음, 맛있어?
음. 음.
음, 맛있어.
음.
음.
ไม่กินน้อยจัง
응?
จุกกุ้งเองไม่อ้วนหรอก
맛있어?
음. 새우.
음.
เดี๋ยวชิม
새우. 어. วันนี้ให้ได้วันนี้ให้ได้งานคุณภาพหน่อยเด้อ
เมื่อวานสี่สี่รอบตายสี่รอบ
อืม สาเปิดงานซะสวย
찌리는 꼭 좀 뚝딱뚝딱 뚝딱뚝딱 금방 빠빠빠빠 금방이야.
ทำอะไรเร็วอืมควิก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 
스피드.
อืม
ก็เป็นกุ๊กเนาะ
스피드 good.
ถ้าช้าก็ไม่ทันลูกค้าเนาะลูกค้าหายหมด
สี่ร้อยคนรับมาแล้ว สี่ร้อยกว่าคน
อืม
คนเดียว หน้าเขียงสอง
เขาเรียกว่ามืออาชีพ
เตาทอดหนึ่ง
มืออาชีพ original
อืมตื่นเต้นเหมือนกัน เยอะเกิน วันลอยกระทง วันนั้นมันตรงกับวัน วันลอยกระทง วันฮาโลวีน แล้วก็วันเกิด เมื่อสองสามปีที่แล้วอ่ะ
อืม
อืม
ด้านหน้าเตากี่คนค่ะ
หน้าหน้าเตาคนเดียว คนเดียวเลย แล้วก็หน้าเตาทอดคนหนึ่ง หน้าเตาทอดสอง อันนี้หน้าเตาคนเดียว หน้าเตาพวกผัดพวกอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคนเดียวข้าวผัดต้มเติมแกงพวกเนี้ย
치즈 지금 코리아 몇, 몇 년 됐지? 타이에서 코리아.
One year four months five months
이 년?
อืม
일 년?
อืม
일 년 사 개월 맞아. 처음에 come 여기 왔었으니까.
Two time
음,
two time 여기
음, 음,
six year ago one time อืมฮาวาซองฮาวา
음, 그러지. 어,
ซอง
오케이, 오케이, 오케이.
แล้วมาอีกที
세아는
อืม ไปได้อิน
코리아 one?
One time
One time?
วัน
힘들어.
หกสิบสี่เป๊ะ ดูสิ วันนี้จะลงให้ไหม ลงยากลงเย็นแท้
미미는 사 년. 미미는 오래됐어?
อืม
올해 일월 탈링 간다더니 안 갔어.
อืม อืมกินกับกับลาบกับก้อยอร่อยมาก
ผักชี
แม่ของเธอ
쑥갓. 코리아 쑥갓.
ซุ
갓.
ซุกะ
오케이.
อ๋อไม่ใช่ผักชี
เป็นผักชีล้อมบ้านเราอ่ะเนี่ยผักชีผักชีล้อมชอบกินทอดไข่ไม่แตก
쑥갓.
ไข่แบบไม่แตก แบบบ้านนอกบ้านนอก เสียวเสียวไหมอืม